บริษัท ฟู้ดอินโนวาเทรดดิ้งแอนด์เซอร์วิส จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารแมวเน็กโกะอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ครั้งแรกที่คาแรคเตอร์แมวยอดฮิตของคนทุกเพศทุกวัย GARFIELD collab กับอาหารแมวเกรดพรีเมียมอย่างเน็กโกะในแคมเปญ NEKKO x GARFIELD Happy Cat Happy Life ภายใต้แนวคิดแมวสุขล้นคนสุขใจผ่านกิจกรรมสุดพิเศษใจกลางกรุงเทพมหานคร ภายในงานได้รับเกียรติจากสองผู้บริหาร คุณอมรพันธ์อารามวัฒนานนท์กรรมการผู้จัดการ และคุณสมภพโรจนชัยชนินทรรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัท ฟู้ดอินโนวาเทรดดิ้งแอนด์เซอร์วิส จำกัด ที่จะมาเล่าถึงแนวความคิดและความตั้งใจของแบรนด์เน็กโกะในการส่งต่อความสุขอย่างยั่งยืนให้แมวไทย ผ่านการ collab กับ GARFIELD แมวที่เป็นตัวแทนของคนทุกเพศทุกวัย ที่มีไลฟ์สไตล์สุขภาพดีมีความสุขเป็นตัวของตัวเองครับ
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาจัด งานพิเศษนะครับ NEKKO x GARFIELD นะครับณร้าน Holiday Pastry นะฮะซึ่งผมคิดว่า คอนเซปต์ของงานในวันนี้เนี่ยนะครับเราเน้นคำว่า Happy Cat Happy Life นะครับทาง เน็กโกะ เนี่ยเรามีความสุขเสมอที่ได้ส่งมอบอาหารดีๆให้กับน้องแมวนะครับอาหารดีมีคุณภาพนะครับเอ่อแล้วก็มาทำคู่กับ GARFIELD เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของแมวส้มที่มีความสุขมีความสนุกนะครับกินเก่งนะครับและสำคัญที่สุดคือรักเจ้าของนะครับผมคิดว่าทั้ง GARFIELD แล้วก็เน็กโกะเนี่ยเราแชร์ value ที่เหมือนกันนะครับคือ value ของว่า Family นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยการจัดงานในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาจากที่ร้าน Holiday Pastry นะครับซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมีความเป็น homey มากๆนะครับเหมือนอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็เป็นร้านสวยๆน่ารักนะครับที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ
อ่าแล้ววันนี้มีมาร่วมด้วยเป็นไงบ้างคะที่ที่มาอยู่ด้วย
ก็ต้องบอกก่อนก็นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เนโกะ collab กับน้องมิวกับน้องตุลนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น ศิลปินมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่มีความสามารถที่สำคัญก็คือเป็น pet parent ก็คือเลี้ยงทั้งน้องหมาและน้องแมวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ความรู้สึกของ
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกันครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ความรู้สึกของสองท่านครับเป็นไงบ้างครับมาร่วมงาน
ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ ก็เหมือนตัวคอนเซปต์งาน Happy Cat Happy Life เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแก่นที่ดีมากๆในการใช้ชีวิตของทั้งเจ้าของ แล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามครับ ซึ่งเราสองคนก็เป็น Pet Parents อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีลูกคนหนึ่งที่ต้องคอยเลี้ยงดูเขา แล้วเขาทำให้เรามีความสุขตอบรับกลับมาเหมือนกันครับ
ครับเราก็มาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกของเราเสมออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ด้วยงานที่จัดแล้วแบบมีงาน art เข้ามาแบบ collab ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น installation เป็น collaboration ที่แบบดึงความสนใจทั้งคนที่เป็น pet parents ด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็สามารถแชร์ moment น่ารักน่ารักนี้ได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆตัวตุลเนี่ยเป็นเป็นพ่อแมวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ตลาดเหมือนสัตว์เลี้ยง คนก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นบุคคลในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราเป็น real user แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ เน็กโกะ ครับ
ปกติแล้วเราเลือกอาหารน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกจากอะไรดูจากอะไร
โอ้ต้องบอกว่าแมวแต่ละตัวบุคลิกแล้วก็ความชอบเนี่ยแตกต่างกันเลยครับผมแมวผมมีสองตัวตัวหนึ่งก็จะเลือกแบบชอบกินอาหารเม็ดแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะคือกินอาหารเปียกอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องเลือกจริงๆหนึ่งก็คือวัตถุดิบคุณภาพเนี่ยต้องมาก่อนครับผมเราศึกษาแม้กระทั่งว่าหลังซองเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผมเราก็จะเลือกแบบเฉพาะตัวที่พรีเมียมเนื่องจากเราอ่ะอยากให้เขาสุขภาพดีในระยะยาวเป็นการป้องกันแบบ holistic ก็คือแบบครอบคลุมทุกด้านทั้งสุขภาพทั้งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เขาอยู่ไปกับเราได้นานที่สุดครับ
ครับเลือกอาหารแมวให้น้องยังไงบ้าง
แล้วถ้าเพิ่มเติมจากที่ตุลเล่ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง behavior ของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ทั้งหมาทั้งแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเราปรึกษาแพทย์มาว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควรจะต้องทำยังไงบ้าง แต่พอเอามาใช้กับจริง ๆ ความ practical ที่มันเกิดขึ้นกับตัวสัตว์เลี้ยงเราจริงๆเนี่ยบางทีน้องอาจจะไม่ชอบทานก็ได้
อ่า
คุณหมอบอกว่าให้ให้ทาน A แต่น้องอาจจะรู้สึกว่าอยากทาน B มากกว่าทีนี้เราเลยต้องเอาสองคอนเซปต์นี้เนี่ยมาผสมกัน เพื่อให้น้องสามารถทานได้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ถามทางนิโกะครับก้าวต่อไปครับหรือว่าแคมเปญที่จะมีต่อไปของทางนิโกะครับมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ คือทางเน็กโกะเนี่ยเรามีความภูมิใจนะฮะที่เป็นอาหารแมวแบบเปียกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าดีๆ ต่อไปในอนาคตนะครับเอ่อทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำนะฮะอย่าง C-Value นะครับที่เขามีศูนย์ Pet Wellness Center นะครับที่ใช้ในการทดสอบอาหารนะครับ ฉะนั้นเอ่อทุกสูตรอาหารของเน็กโกะเนี่ยต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดนะครับจากศูนย์ Pet Wellness Center ของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าทางเน็กโกะเนี่ยเราก็เป็นเจ้าพ่อนะครับแคมเปญดีๆ ที่คืนกำไรให้กับเอ่อผู้เลี้ยงให้กับคอน sumer ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อย่างอ่าทุกๆปีเนี่ยเรามีแคมเปญจับทองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการอ่าจับทองช่วงประมาณเดือนเดือนนี้แหละเดือนกรกฎาคมนะครับ
เดือนนี้แหละ
แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเราจะมีเอ่อ exclusive event สุดพิเศษนะครับ พาอ่าแฟนคลับผู้โชคดีไปท่องเที่ยวนะครับกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับครับผม
ครับสุดท้ายให้ฝากแบรนด์นิโกะเลยครับ
ครับก็แบรนด์เน็กโกะนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นอ่าแบรนด์อาหารแมวอันดับหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจของคอน sumer ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็สัญญาว่านะครับจะทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เน็กโกะเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพที่สูงนะครับตอบโจทย์น้องแมวในทุกช่วงวัยนะครับแล้วก็รวมถึงอ่าเราจะมีสินค้าเจ๋งๆดีๆนะครับที่อ่าจะออกมาในปีถัดไปด้วยครับ